ไป <laughs> ไป มาเลยมึงกันนะมานะมา ไปครับ เดี๋ยวมาอัปเดต วัดสวน Luk Esan ให้ดูนะครับผมโอ้สะอาดสะอ้านแล้วนี่ คมมาเก็บขวดออกให้แล้วท่านบอกเขากันกินใส่ โอ้ยรู้จักที่วิ่งไปอยู่เว้ย โอ้ยอย่าเพิ่งไล่ อย่าเพิ่งไล่เว้ยเดี๋ยวก็เหนื่อย โอ้ผักยังหายหมดเลยครับผม เอาผักตบผักยังมาปล่อย สงสัยปลาตะเพียน กับหอยปังสิกินหมดครับผมปลาตะเพียนหอยปังเยอะที่สุดครับในนี้ โอ้ยพริกเป็นหมากอีกแล้วเว้ยนี่ ต้นนี่แม่สุดยอดเลยครับผมนี่เก็บแล้วเก็บอีก ไปเดี๋ยวไปก่อนแล้ว บ้านก็บ่ได้กวาดจักเที่ยวครับผม ไผมาเที่ยวหาใส่กวาดให้ครับผม สะอาดสะอ้าน แต่ตอนนี้บรรยากาศชิลดีอยู่แล้วครับช่วงนี้ โอ้ยเดี๋ยวดึง ฮะโอ้ยเยี่ยวหรือบ่โอ้ย พูด เบิ่งทุ่งนาไงคมบ่ไป ดูทุ่งนาพ่อมาหว่านข้าวไว้ ก็มีเมนูก็ออกมาครับกำลังเฮ็ดกัน <laughs> โอ้ย พลังเยอะนี่ใส่ทางเมื่อบ้านอยู่ใส่อ๋อ ใส่ทางเมื่อบ้านอ๋อ ข้าวกำลังงามอย่าเพิ่งลากไปเลยโอ้ยพี่มาดูข้างนอกก่อนเร็ว นุกเกอร์อย่างเดียวเลยหิวน้ำอ๋ออ๋อ เดี๋ยวพัดลมให้เตี๋ยวหน่อยน้ำเย็นมีไหมเว้ย
ลากบ่หยุดเดิน
<laughs> เดี๋ยวเขามีเมนูเนื้อครับผมมื้อนี้ เป็นเนื้อแบบ A5 อยู่นะครับพูดแล้ว เนื้อวากิวเขาจะมาผัดกะเพราขัวแห้งๆครับผมใส่พริกแห้งเราเบิ่งอีกคลิปครับ แต่ถ้าเตี๋ยวเลาะข้าวกันหมูแล้วเร็วเร็ว เร็ว ทอมนี่ก็รอสร้างอยู่ครับผมโควิดหายนี่สิมาบ่ น่าจะ <laughs> ขวดอีหยังเนาะที่นี่ เฮ็ดแล้วสิเฮ็ด ประมาณว่าสิเฮ็ดพวกร้านนั่งชิลแหละครับง่ายๆ ขายอาหารขายหยังไปครับ ต้องหาแนวเฮ็ดครับซุมื้อนี้อยู่เฉยๆไม่ได้นะ หาธุรกิจทำขายนั่นขายนี่ไปนำ ฮะ เร็ว หาแม่ครัวให้อ้วนเตียวอยู่นี่ ทุเรียนเหลือแต่ซื้อครับผมนี่ ปลูกมาได้2 ปีครับผม ถ้าไผสิหัดปลูกทุเรียนนี่เบิ่งในการ เฮ็ดของ Luk Esan ครับคือบ่ผ่านครับอย่าเพิ่งลงหลายครับถ้านิสัยคือผมนี่ลงลองเบิ่งจักต้น2ต้นครับผม แล้วก็ขับไปหาเลาะคือผมนี่รับรองบ่รอดแน่นอนกลับมานี่คือ เดสมอลเล่หมดต้นไม้ พี่ทางพี่เดี๋ยวพากลับบ้านเร็วๆมาอุ้ยเมื่อกันนะเรานี่พี่ทางถนนลาดยางพี่รถอยู่วิ่งแข่งกันนะเร็วๆเลยนะเร็วเลย พูดแต่ว่าเมื่อบ้าน พอแล้วพอแล้ว10 ล้อใช่ไหม เขาบ่เบรกให้เด้อ10 ล้อนั่น เขาก็มีสองไฮครับผม เยี่ยวเยี่ยวก่อน โอ้ยังรอดอยู่ครับนี่ สุดยอด ต้นบักยมม่วง นี่ครับฐานเป็นบักยมที่เป็นสีม่วงครับผม แล้วก็บักม่วงไงหลองนาวพี่สั้นน่ะสิโอ้ยังอยู่เฮ้ยลงไปให้หน้ายังคมไหมล่ะ เขาแหงบ่งามอยู่ นาวก็ยังอยู่ครับผม สามต้น ไปฮ้อนฮ้อนฮ้อน พาเตียวมาเดี๋ยวเตียวก็ไข้หวัดนะ ต้นกล้วยก็มีต้นอยู่นี่ <laughs> กล้วยก็ต้นม่วงเตียวลากอย่างเดียว ผักกระเดา ลังขืนต้นนึงครับแล้วก็ต้นขามเย็นๆเลย แต่แค่ว่าตั้งนี่กินเราได้ครับเฮ็ดเป็นสงกรานต์รอบหน้าเป็นโฮมดีแล้วมาเร็ว ไปนู้นนะ เร็ว ไป ฮะ บ่ลืมเห็นบ่ได้เอิ้น <laughs> เอา เดี๋ยวกินน้ำเบรกกินน้ำได้แล้วนะ เหนื่อยแล้ว น้ำเย็นเท่นะ ได้หาหมองล็อก นั่นเราใส่ถาด สีน้ำเงินนะ เทน้ำเย็นๆในขวด มาเร็วเปิดพัดลมกันเร็ว เปิดพัดลมกันเร็วๆโอ้ยเอาเตี๋ยวมาทรมานเลยถึงห้ามอยู่ ถึงยิ่งห้ามไม่ให้เตี๋ยวออกมาด้วยอยู่ มา กินน้ำเย็นๆเร็วๆแต่ว่าการกินน้ำของกวนเตียวครับผม กินนี่สาใจเลยล่ะโอ้ยลืมเก็บโต๊ะ เด มาลองมา เร็วๆเร็ว
เดี๋ยว เอาไหม
กินน้ำกินน้ำ
หมา
<laughs> มาไม่ใส่
โอ้
พอดีตัวไปกับเขาเท่ากันแล้ว
นับมาเบิ่งนี่สิว่าไม่เรียกหยัง
ว่าเป็นนั่น ว่าเป็นตัวยังไง
โอ้ยพูดเล่นน้ำแล้ว เอากิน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 
เดี๋ยวว่าเบิ่ง
มา
แต่จังแต่
บ่คัก
จะไปใส่กัน
ว่าซื้อของให้ยายครับ
บอก
มันลงไปนะสายเกียร์
ว่ามันนั่นเห็นเลี้ยงตัวยังเนาะเห็นเลี้ยงมัน ก็เลยเลี้ยวเขามาเบิ่ง
<laughs> มาแม่ลงเล่นก่อนนี่ ลองเรียนผัดกะเพราก่อน
เดี๋ยวของไปยายนะครับ
อ๋อ
เรียนน้ำเนี่ยค่ะ
ไปเอาซื้อหรือเปล่า
โอ้
<laughs> ผู้ใดวะ
ตกลงตาตัก
ไอ้โดงเขามาเล่นน้ำเว้ยโดงก็ผู้สาวนี่ อากาศเย็นๆดีครับผม ลอง ตะไคร้นี่ บ่งหวานนะครับนี่พี่น้องมัน หวานหวานนะ ล <laughs> งไปแล้วลงไปยังไงเนาะประเทศนี่ เดี๋ยวมาเนี่ย โอ้ยงูตอดขึ้นได้บ่เนาะประเทศนี่ ยังหนักดากอยู่ มอนเบอร์รี่กับพี่เรื่อยๆครับผม ข่าเหลืองสุรินทร์ อุทยานบ้านสวนแล้วก็แคบา ต้นปะข้อ เลื่อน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 ฟิตฟิต นี่ต้นปะข้อผมมาแต่หน้าเอื้อนครับผมนี่ ไงอยู่ ต้นม่วงหน่อยนี่เกิดทุกปีนะครับนี่ปีนี้ก็เกิด เก็บกินกันเรื่อยอยู่ <sighs> นั่นเตียวว่า ไปชมต้นสตอหน่อยไป ตอภาคใต้อยู่หลังสวนเราหลังส้วม นะ มาดูก่อนโอ้ใหญ่อยู่ครับ ต่อครับ กำลังใหญ่เลยปลูกปุ๊กได้บุนี่แต่ว่าสิเป็นหมากให้ว่ารอเบิ่งครับผม ถ้ารอดปีนี้ไปนาจะรอดตลอดแล้วครับพอฤดูฝนนี่มันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ต้นคุ้งต้นคา เข้าไปยังไงประเทศนี่ออกมาแล้วไหมถอยถอย ถอย โอ้บาดขาซะเนาะเนาะขาทางเก่า ฉลาดอยู่เว้ย มา มาเร็ว มาเร็วเดี๋ยวพาไปพัก กินยาพร้อม พอแล้วขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้วเว้ยกระท่อมน้อยเตี๋ยวริมน้ำนะ เอาไปห้องน้ำในห้องน้ำ28 ปีไม่เคยล้างนะนี่นะ <laughs> ตอนเห็นมาละล้างเทียอยู่กับผมว่าได้ใส่มาได้ แต่นกมาขี่ใส่ เข้าไปเข้าไปสำรวจ เฮ้ยอย่าไปกินน้ำนั้นกินน้ำในคุตัว อย่าไปกินในนั้นกินในคุตัวมา แก้วมังกร ผู้หอมก็มังตูนมาฝากกันยังอยู่ครับ แต่ว่าใหญ่ดอกสิบ่หดน้ำเทียเอาไว้ยังได้ สิมาได้ประเทศนี้ เจ้าของถอยถอยกลับถอยกลับ ถอยกลับ ถอยมาทางนี้เร็ว ถอยมาถอยมา นั่นแหละ มาพอแล้ว เอา ไปยังทางนั่น <laughs> ไปว่าได้ตาย มันอยากผมเลยหมุนเลยแบบที่นี่ โอ้ยมันเหี่ยวนี่ ไป พอแล้วครับผมนี่ครับบรรยากาศป่ามันยังคมกัน เนี่ยเขาไปยังแบบที่นี่โอ้ย ชอบนอนในห้องน้ำนี่มันเย็นเห็นบ่ มาพี่พี่ทางพี่ทางพี่ ตามอารมณ์แล้วที่นี่ครับ มาดูลิ้นกันหน่อยเร็ว บาดหมดไหมไปคล้องหญ้ามาเดี๋ยวเพิ่งนากันนะบาดบ่ นั่นแดงแดงบ่นั่นหญ้าบาดปากเอา โอ้ยหญ้าบาดปากครับผมมาพอแล้ว เหมือนพลังหมดจนล่มโอ้มา เข้าไปหมุนป้าวที่นี่ หญ้าบาดดังครับเมื่อกี้นี้ ดังเป็นแผลเลย นะ เราปล่อยเสียกไปแล้ว เบื้องต้นบักฮุ่งนี่ นี่ต้นมะขีกานี่ อย่าไปอย่าไปอย่าไปมนไปนะถอยกลับมาเลยกลับแล้วนี่จะต้นมะคุง ไปแล้วข้าวนาชิเดสมอลเลยครับนะ มักม่วงหาวมะนาวโหงามแล้ว แค่ปลาตัวนี้ก็สูงนี่ม่วงหาวมะนาวโหแล้วนี่น่าก็เป็นหมาก นะกินน้ำพักผ่อนมาที่นี่ เราจะพรแค่นี้นะสงสารเตี๋ยว โอ้ยน้ำเย็นเย็นเย็นพอไหมเนาะเนาะ เอาเมนูเด็ดอย่าไปขวดไหมล่ะ อย่าไปขวดไม่ได้กิน โอ้ยแนวใดเว้ย <laughs> แตกมุนเบิดมาที่นี่ โอเคครับ ไปแล้วไว้มาเยี่ยมช่วงนี้จะมีปลา ตะเพียนกับหอยปังครับผมพอได้ก่อยได้นั่นอยู่ปิ้งอยู่ บรรยากาศก็ เย็นๆดีครับผม เดี๋ยวสิ คอยสร้างไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณคนที่เขามารับชมติดตามแล้วก็ เบิ่งการ สวน Luk Esan มาตลอดครับผมคนใดเบิ่งตลอดก็ขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวจะคอยพัฒนาให้เบิ่งล่ะครับอาทิตย์นี้ ได้สร้างแล้ว แต่ว่าข้างหน้าบ่เฮ็ดอันกำแพง สิเปิดโล่งเลยครับผม เปิดโล่งเฮ็ดแนวขายโอ้ยไปซอยพี่ โอ้ย นั่งลงอาทิตย์นี้เดี๋ยว เปิดพัดลมให้ เอาพัดลมมาอยู่เดี๋ยวทำกับข้าวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะล็อกเดี๋ยวไว้นี่เลยนะ นี่ ออกไม่ได้มาที่นี่ แล้วก็ทานนี่ไปเอิญซ่อมอยู่ฟิวมันขาดได้ซื้อครับผมทานในตำนานเขา อ๋อแหนนติ๊ก เดี๋ยวเปิดพัดลมก่อนนะ เปิดพัดลมให้เตี๋ยวก่อนไหน ดังบาด <laughs> ลงปลาหยาดังบาด เฮ้ย
เขานึกว่าหยังก่อบางอย่างเขาขี่รถกลับมาเบิ่ง
<laughs> มันเป็นตัวยังเขาว่า <laughs> มันเป็นยังจะว่าแล้ว เก็บโต๊ะก่อนเดี๋ยวมันจะคล่อง ไปครับผมนี่ครับอัปเดตสวน บรรยากาศดีครับผม มานั่งกินเหล้าเปิดเพลงฟังชิวๆนี่สบายเลย ได้ครับได้หาอาหารอีสานเฮ็ดสู่กันกินมาที่นี่ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณอ้วนเจียวด้วยที่ออกมาเหนื่อยให้วันนี้นะ พาเจียวมาทรมานเว้ยโอ้ยเดี๋ยวซื้อขนมให้กินนะ เดี๋ยวซื้อนมให้กินนะ <laughs> เอาเร็วๆหายใจไม่ทันอย่าไปงุบปากไว้เร็วๆหายใจ หายใจลึกๆ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ